ชมความน่ารักน้องกวิน ลูกชายริต้ากรในชุดแฟนซีจ้ำม่ำน่าฟัดสุดๆ เป็นทุกอย่างให้แม่ริต้าแล้ว เด็กชายกวิน อัศวิน เจนเซ่น ณรงค์เดช ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่ศรีริต้าเจนเซ่น และคุณพ่อกรณรงค์เดช ก็ลืมตาดูโลกครบสี่เดือนแล้วครับ เติบโตสมวัยน่ารักน่าเอ็นดูมาก จนมีแฟนคลับติดตามกันทั่วบ้านทั่วเมือง ช่วงนี้น้องกวินก็กำลังเติบโต สมวัยเป็นเด็กอารมณ์ดี กินเก่งไม่เบา จนคุณพ่อคุณแม่อดใจไม่ไหว ต้องแอบฟัดแอบหอมตลอด วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมความน่ารักของทายาทพันล้านคนนี้กันค่ะ กับลูกสิงสาราสัตว์ หลากหลายสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นหมี กระต่าย วัว ค้างคาว ปลา ไดโนเสาร์ และอีกสารพัด จะน่ารักน่าเอ็นดูแค่ไหน ไปชมเต็มๆกันเลยจ้า